ส่วนร้านนี้นะคะ ก็เจอเห็นกันหลายครั้งแล้วแต่เดี๋ยววันนี้จะลองถามว่าแรงจูงใจในการมาขายของคืออะไร เห็นกันหลายงานแล้ว แล้ววันนี้ขอหนึ่งนาทีนะคะว่า
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
แรงจูงใจในการที่ขายของตลาดสตรีทฟู้ดอย่างนี้คืออะไร
อ่าแรงจูงใจก็คือมันมันด้วยอ่าเรามาอยู่เนาะเราแต่งงานกับคนเนเธอร์แลนด์แล้วที่เรามาอยู่ มันก็ด้วยภาระด้วยแหละ ด้วยภาระแล้วก็ด้วยที่ว่าจะหารายได้จากตรงไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จำแบบอย่างคนที่เข้ามาอยู่ก่อน ออมจริงๆแล้วออมเพิ่งมาอยู่ได้สามปีกว่าเนาะออมก็เรียนรู้อ่าแรกเลยก็คือต้นแบบก็เรียนรู้จากแม่ค้าก่อนๆที่เขาขายกันเป็นรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นอ่าแม่ค้าแนนเขยลาวอ่าหรือว่าจะเป็นอ่าของอ่ากุ้งผักสด ก็คือว่าแล้วก็ตูนเฮ้ยอะไรพวกนี้มันก็จะแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะเขาก็ให้ความรู้ให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีที่ว่าเขาแนะนำแล้วก็ชี้แนวทางให้เราแล้วออมก็เลยแบบว่าออมเป็นคนชอบค้าขายเพราะออมถือว่าออมไปทำงานอย่างเงี้ยถ้าออมไปทำงานมันก็เป็นชั่วโมงที่เขาล็อกบล็อกไว้เลย แต่ถ้าเราค้าขายเราสามารถที่จะไอเดียเนาะหนึ่งชั่วโมงเราสามารถที่จะคิดไอเดียอะไรของเรามันออกมา หรือว่า present สินค้าคือหนึ่งชั่วโมง เราสามารถบริการหรือว่าขายให้คนได้ได้หลายคน แต่ถ้าเราไปทำงานชั่วโมงเหมือนที่ว่าเหมือนเขาจ้างเราแล้วชั่วโมงหนึ่งมันตายตัว เราจะมีรายได้แค่ตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้แบบอย่างที่ดีจากแม่ค้าก่อนๆรุ่นพี่เนาะต้องต้องขอบคุณเขาที่ว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่ว่าเขาแนะนำก็เป็นแรงจูงใจแล้ว ทีนี้เมื่อเรามาแล้ว มาว่ายากแล้วนะคะฮอลแลนด์อยู่ยังไงให้ได้ <laughs> นี่ยากกว่า
ยิ่งยากกว่า
ยิ่งยากกว่าค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะเพราะว่าสามีอายุเยอะเราก็ต้องเนาะต้องดิ้นรนนะหนูก็หนูก็ติดตามพี่ด้วยนะตั้งแต่อยู่ไทยหนูก็ติดตามค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ทำ อ๋อเหรอคะ
เรียกว่าติดตามมาแล้วก็เรียนรู้
แล้วไม่ทราบว่าตอนอยู่เมืองไทยนี่ทำอะไรคะ
เอ่ออยู่เมืองไทยออมออมทำเยอะมากก็คือเกี่ยวกับออมเป็นเซลล์เนาะแต่ก่อนเริ่มเลยก็เป็นเซลล์
ก่อนมา ก็ขายอยู่แล้ว
อ่าออมขายพวกอาหารเสริมอ่าขายพวกอาหารเสริมขายแล้วแล้วก็มันก็ชีวิตมันมีช่วงล้ม
ค่ะ
เอาพูดแบบไม่อายค่ะ คือชีวิตครอบครัวมันแตกแยกเนาะอ่าก่อนที่เราจะหักเหมาว่ามีสามีฝรั่งครอบครัวแตกแยกเรียกว่าทุกคนก็น่าจะมีเหมือนกันกับออม
เอาค่ะ
แล้วมันก็เป็นไม้ลูกติดอ่าตรงนี้เป็นตาบาปเลยเนาะไม้ลูกติดทีนี้ต้องดิ้นรนส่งลูกเรียนอย่างเงี้ยอ่าเพื่อที่จะอ่าให้ความอยู่รอด แล้วมาภาวะช่วงปีที่น้ำท่วมกรุงเทพออมล้ม เรียกว่าไม่ใช่ล้มธรรมดาค่ะล้มละลาย ติดลบเนาะแล้วก็ออกตะเวนขายของแบบนี้เลยค่ะ ออกตะเวนขายของแบบนี้แต่ที่เมืองไทยนะคะ เป็นบูธก็ฝนตกน้ำท่วมบ้าง เจอพายุเปิดเต็นท์ปลิวบ้างก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ขาดทุนบ้างกำไรบ้าง ก็พอถูๆได้ถ่ายไป จนณวันหนึ่งอ่าเรามาขายของเรามาเจอป้าเนาะมาเจอป้า
ค่ะ
ก็คือคบหากันมาก็ใช้เวลาจากวันนั้นถึงวันนี้ มันมันพูดแล้วมันเหมือนไวเนาะเพราะเราพูดมันแค่นาทีเดียว แต่ชีวิตจริงๆคือมันเก้าปีค่ะ
ใช่ โอ้โห
เก้าปีคบกับป้ากว่าที่เขาจะเชื่อใจที่เขาจะการันตีให้เรามา
เก้าปีรู้จักกัน
ค่ะ แต่ว่าออมเพิ่งแต่งงานได้สองปี แต่อยู่ด้วยกันก็คือสามปีกว่าคือที่ออมมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ
ค่ะ โอ้นี่สงสัยต้อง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 นั่งคุยกันด้วย <laughs> เก้าปีไม่ใช่น้อย
ใช้เวลาค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ คือชีวิตมันเป็นอะไรที่เนี่ยมามาแรกเลยก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปรับจ้างทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ รับจ้างทำความสะอาดโรงเรียนเขาก็ด้วยที่ว่าเราหนึ่งภาษาไม่ได้ ก็เหมือนแบบว่าคนไทยที่มาอยู่เราไม่ได้ภาษานะคะ ก็เหมือนต่างด้าว บางทีเขาทำสี่ห้าชั่วโมงเขาให้เรายี่สิบค่ะ แรก ๆ เลยเพราะออมก็ไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยนะคะ แต่ออมเอาค่ะ อ่าออมก็ไปอย่างเงี้ยแล้วก็หาลงทะเลเก็บหอยเก็บปูกิน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
ๆเก็บหอยเก็บปู
ค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ พูดแบบไม่อายค่ะ
ที่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามที่ว่าผักบ้านเขาอะไรที่มันกินได้ ใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็นผักกาดหิน หรือเป็นคะน้าทะเล หรือจะเป็นสะเดาของฮอลแลนด์ เป็นอ่าคะน้าอ่าคะน้าฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมก็จะพยายามเรียนรู้ว่าผักตัวไหนที่กินได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ศึกษาจากรุ่นพี่ๆ
ที่ที่ ที่ออมพูดมานี่พี่ไม่เคยกินไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยิน
ผักเสี้ยนฝรั่งอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าผักเสี้ยนนะ เดือนหน้าเดี๋ยวออมจะเอามาฝาก
เหรอเหรอ
ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักอ่าอะไรกวางตุ้งฝรั่งอ่าของฮอลแลนด์สะเดาฝรั่งเนี่ยสะเดาฝรั่งกำลังจะเริ่มแตกยอดนะคะ
อ๋อ ได้ความรู้ดี
ถามว่าทานได้ไหมมันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องถามผู้รู้เราก็ศึกษานะคะ เขาจะมีหนังสือนะคะ หนังสือเกี่ยวกับอ่าพืชพันธุ์ผัก พืชพันธุ์ผักป่าที่กินได้หรือเป็นแบบพืชสงวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่กินสุ่มสี่สุ่มห้านะ แม้กระทั่งออมลงทะเล เก็บหอยเก็บปูใช่ไหมคะมันจะมีเป็นหน้า
เอามาขายหรือเปล่าคะ
อ่าไม่ค่ะ
หรือกินเอง
กินเองนี่แหละ มันก็คือช่วยเราประหยัดกับข้าวอะไรอย่างนี้เนาะอ่า มันก็คือมันจะมีกฎหมายของเขาให้เก็บกี่กิโล แล้วก็ให้เก็บได้ช่วงเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันลงนะโดนเหมือนกัน
เนาะอ๋อ
<laughs> กฎหมายที่นี่ก็ค่อนข้างแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ว่าออมโชคดีตรงที่ว่าออมอยู่ที่เซรันเนาะมันก็คือติดทะเล มันก็เลยง่ายมันสะดวกนะคะถีบจักรยานลงไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
สะดวกสบายในการที่แบบว่า เราใช้ชีวิตมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบ เราชอบแบบไหน แล้วก็เราทำแล้วเราสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขขึ้นเนี่ยไม่เราเลือกแล้วเนาะว่าแต่งงานกับคนประเทศนี้ ก่อนที่เราจะแต่งก่อนที่เราจะตัดสินใจเราก็ศึกษาแล้วว่าหนึ่งทนความเหงาความหนาวนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ
โดยเฉพาะงานนี้หนาวด้วยนะ
หนาวค่ะงานนี้หนาว
แต่วันนี้มีแดดก็เลยเออค่อยอุ่นหน่อย
จะมีแสงแดดแต่เย็นมาก็อาจจะหนาวหน่อยนะคะ
ถึงสี่ทุ่มเหรอคะ
งานถึงสี่ทุ่มค่ะ
แล้วถ้ามันมืดทำไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาก็มีไฟมีการแสดงนะคะ วันนี้จริงๆก็มีการแสดงของพี่ชมพู่คุณกี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
การแสดงแล้วก็มีดนตรีอ่ารู้สึกจะมีวงดนตรีจากว แสงตะวันเบลเยียมนะคะ
จริงๆออมก็ไปทั่วเลยเนาะ
ออมออมไปทั่วออม
เบลเยียมเอย
อ่าออมก็อยู่
ลักเซมเบิร์กไปไหม
อ่าลักเซมเบิร์กยังค่ะออมก็อยู่ที่อ่าเบลเยียมแล้วก็ฮอลแลนด์แล้วก็ อ่าเยอรมันค่ะ
เยอรมัน
อยู่แค่นี้เพราะว่าป๋าอายุเยอะเนาะก็ไปไกลมากก็สงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป๋าขับรถ
ป๋าขับรถค่ะสามีอายุเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะออมก็ห้าสิบสามยังห้าสิบสี่
โอ้เก่งมากเลย จ้ะ
ค่ะ
เออยังสาวอยู่
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะมามาดิ้นรนกันอีกช่วงหนึ่ง ของวัยเนาะมันก็เป็นเขาเรียกละขบวนสุดท้ายละรถไฟขบวนสุดท้ายละ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ก็คือแก่ไปใช้เวลาไปโดยที่แบบเสียเวลาเปล่า ก็คือมีโอกาสแล้วก็รีบนะคะ รีบไขว่คว้าดูแต่ที่ว่าออมก็ยังเรียนไม่ครบนะออมก็ต้องกลับไปเรียน ออมก็ครูพักลักจำบางคนชอบจำชอบถามอะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบจำชอบถามออมก็ถามว่า เอ schrijven lezen ไอไอไอ spreken เนี่ย schrijven แลน <laughs> จำจำเอา
โอเค
คือเราไม่อายที่จะถามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คนเขาก็เมตตาเขาก็ตอบบางทีอย่างเงี้ยเราอยากได้ความรู้อะไรเงี้ยค่ะ อย่างการขายของ อ่าอย่างบางบางเรื่องข้อกฎหมายหรือกระดาษอะไร เราไม่รู้เราก็ถาม ถามแบบว่ารุ่นพี่ๆเขาอย่างเงี้ยเขาก็เมตตาเขาก็บอกเนาะคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่ามานั่งอิจฉามาเป็นคู่แข่งอะไรเงี้ย ออมออมโชคดีตรงเนี้ยได้กัลยาณมิตรที่ดีเงี้ย
ค่ะ อ่าแล้วสินค้าที่ขายเนี่ยมีอะไรบ้าง
สินค้าที่ขายหลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ย อ่า ก็จะเป็นอย่างเงี้ยปลาร้าทอดสุกอย่างเงี้ยนะคะ อ่าตรงเนี้ยปลาร้าทอดสุก
อันนี้ทานได้เลย
อ่าเข้าไมโครเวฟถ้าชอบร้อนๆเข้าไมโครเวฟหรือไม่ก็ฉีกทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เป็นพวกหน่อไม้เป็นแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน่อไม้แคบหมู
อ่า อ่า
อ่ะอร่อยแคบหมูเคยซื้อไปทาน
อ่าแคบหมูแคบไก่แล้วก็เป็นน้ำพริกอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
น้ำพริกพิยาคนรุม น้ำปลาร้าหรือเป็นซอสเป็นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ เป็นอย่างเงี้ยก็เป็นพวกขนมปี๊บ อ่าเป็นนมเป็นข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วบางทีเราก็เรียนรู้จากลูกค้าลูกค้าถามอย่างนี้นะคะ สามี
ยืนดูทำอะไรกัน <laughs> Ze doet, ze doet het heel goed, hoor. Ja, heel goed. Ja, <laughs> u ook, u ook, samen. โอเค แล้วก็อันนี้
นี่ก็เป็นพวกกายศาสตร์น้ำพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ของ แห้ง ค่ะ จ้ะ
มีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยนี่ดูซิเยอะเลย
ค่ะ
เส้น ว้าว โอเคขอบคุณมากเลย ออม ชอบมากเลยนะคะเนี่ยความจริงก็ตั้งใจว่าเออเราอยากจะสัมภาษณ์แต่วันนี้เนี่ยเข้าใจว่าอาจจะยุ่งหรืออะไรยังไงแต่พอดีมีเวลา
ค่ะ
ขอบคุณออมจริงๆ
ขอบคุณพี่มากเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เป็นสาวสู้คนหนึ่งก็สมบุกสมบันมาเนาะ
ชีวิตหญิงไทยต่างแดนค่ะ
ย่าใช่ใช่ต่างแดนและเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เช่นกันค่ะดีค่ะ